การมักอย่างนี้แม่
มักเนี่ยเฮ็ดปลาดาอ่ะ
มักอีหยังตัวนี้ เฮ็ดปลาแดกหมู
เออต้นนี้ก็เฮ็ดสม
อันนี้เฮ็ดส้ม หมู เอาหยังใส่ก่อนแน่
อันนั้น
ตัวนี้เอาหยังใส่
ข้าวกับอันกระเทียม
เอาตัวนี้เขากระเทียม
นี่กับอันชูรสแน่น้อยนึง
อ๋อปรุงรสมันนะครับ ตัวนี้คือส้มงัวนะครับไอ้ส้มหมูว่าพิษส้มหมูก็ใส่หนังมันนำจักหน่อยนะครับหนังหมู
หมู
เข้าไปนำมันก็จะลักษณะนี้ครับจะมืดแน่เพราะว่ามันบ่มีแสง ลองซิมอีกต่างหากนะ
น่า
<laughs> ซิมเนื้อดิบนะ
ล่างปากว่าจะเป็นอย่าง
เกลือใส่อีกนะครับส้มนะครับนี่ครับคือก็ ตัวนี้ส้มหมูเดี๋ยวผมถ่าย2รายการเลยนะครับ
เดี๋ยวเอา เอาอันนี้ใส่ก่อน
หมู ตัวนี้เอาน้ำมันออกเอาแต่หนังมันนะครับเอาแต่หนังมันมาใส่นะครับใส่กับหมูเนี่ย ตัวนี้คือจะเป็นปลาแดกนะครับเป็นปลาแดกหมูหรือปลาร้าหมูนะครับเป็นห้องปลานะครับนี่ปลาร้าหมูนะครับ ขั้นตอนการเห็ดมันก็คล้ายๆกันแม่นบ่แม่ คล้ายๆกับส้มแม่นบ่
ใช่ใส่ก็อันนี้นั่นละพอค่ายปลาแดกนี่เอาหั่นใส่น้ำ
โอ้ตัวนี้สิเอาห้ำใส่น้ำ
เอาหั่นใส่
ตัวนี้ก็สิปรุงคือตัวนี้ปรุงคือกับตัวนี้บ่
ตัวนี้บ่เด้อเอาข้าวเหนียวเฮานี่จุ่มน้ำมาคั่นนั่นน่ะข้าวเหนียวหนึ่ง
โอ้ตัวนี้ใส่ข้าวเหนียว
เออ
ตัวนี้บ่ใส่ตัวนี้ใส่ห้ำแทน
กระเทียม ใส่บ่ได้ดอกตัวนี้ปลาแดก
ตัวนี้ใส่ห้ำนะครับเฮ็ดคือปลาแดกตัวนี้จะเป็นปลาแดกหมูนะครับแล้วตัวนี้จะเป็นส้มเดี๋ยวจะห้อยเบิ่งเดี๋ยวไป เอาไปตองไปหยังนะครับจะมักไว้ก่อนนะครับวิธีการนี่จะมักไว้ก่อน นี่ครับบ่แม่นหมูบดนะครับเป็น
หมูผัดซับ
หมูสับเฮาเลยครับเอาไปเฮ็ดด้วยมือนะครับเฮ็ดด้วยมือคือว่า สับมือเลยคือนี่ครับเขียง <laughs> อุปกรณ์นะครับของแท้นะครับนี่อย่าลืมนะครับนี่ตีเล็กตีมีดในบ้านผมนะครับแน่นอนติดต่อมาได้ครับ สั่งซื้อได้นะครับเด้อ นะครับอันนี้ก็มาเบิ่งวิธีการหมัก <coughs> หมักทั้งสองอย่างนะครับทั้งปลาแดกหมูทั้ง ส้ม หมูนะครับส้มหมูคือหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแหนมนะครับแหนมหมูคล้ายแหนมหมูนะครับ
พ่อเหรอสมแล้วก็เข้มแล้วก็
อย่าเอาเข้มหลายแล้วว่ามันสิบ่เข้ม
เข้มเข้มคือปลาแดกแห้งกับบ่ดิ
โอ้ยเข้มบ่ได้กินบ่ได้บ่หั่นกินบ่หั่นเอาไปก็กินได้อยู่แต่ มันสิเข้มแห้งแน่แม่นะ
เข้มตัวมันกับบ่เน่า
ก็แม่อยู่แต่ว่ากินยากกินหน่อยๆนึง
แล้วก็บ่อันนี้ปานใด
กินประหยัดโพดนะ <laughs> กินแบบว่าจังไดล่ะ ข้าวเหนียวนี่ก็หน่อยๆนึงก็พอแล้วนะตอนสองตอนนี่แล้วเขาเลยแม่
นั่น บ่เข้มคือปลาแดก
บ่เข้มแห้งเข้มแห้งหลายเพราะว่าไปใส่ตู้เย็นนี่ดอก มาตู้เย็นมีอยู่หุ่นก็มีมันมีอยู่
ตั้งกระเทียมให้ก่อน
อ้าวสตำกระเทียมนะครับขั้นตอนต่อไปเอาเบิ้งหนานั่งตามกัน นี่นะครับก็คือการวิธีการของการ หมักนะวิธีการหมัก
เอากระเทียมตัวไหนมาบ่เขาจะเอากระเทียม
ใช่ เทียมตัวใดมา
ต้องเอาไปแถมเขาบอกเพียบบ่
เอามีอยู่บ่ เอาคนเตรียมโคกเลยครับเอาตะเทียมตัวนี้ละ
มันจังหอมจัง
นะครับบรรยากาศนะครับ เด็กน้อยก็เล่นแต่เกมนะครับ <laughs> อ๋อการนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะครับเราสิ ตำบะกระเทียมแล้ว อย่าลืมเบิ่งให้เราแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> คลิปขนมบักต้าเรามีคนเบิ่งบ่ค่อยหลายนะครับคลิปนี้เบิ่งให้คุณแม่ผมหลายๆแหน่นะครับ ทานางเราสุดยอดนะครับฟ้าวนะครับ
โอ้ย
<laughs> ฟ้าวเพราะว่ามันนี่สิเดินทางนะครับไป ตามหมอนัดนะครับเรื่องมือนะครับเรื่องมือ เป็นเส้นเนี่ยเขาเรียกเส้น คอพับนะครับเส้นเอ็น ข้อมืออักเสบนะครับ ครับดูแม่ตำ กระเทียมนะครับมัก กระเทียมนี่จะเอามักสมนะครับสมงัวเพราะว่า กรณี <coughs> มันเพราะว่าสมทุกอย่างมันเพิ่งกระเทียมก็ข้าวเหนียวนะครับจะสม
ใส่กระเทียมแล้วมันดี
แต่กระเทียมก็สิ มีกลิ่นหอมนะครับโอ้ยหอมครับหอมกระเทียมกระเทียมทางไหนก็หอมในศรีสะเกษครับต้องว่ากระเทียมศรีสะเกษนี่หอมแน่นอนนะครับ เรามาตำซอยแล้วกัน
ใส่น้ำอีกนะใส่หลายๆจังใส่
เอาตำเข้าไปครับตำให้มันแหลกๆเด้อ ตำบ่แหลก
เอา
บ่หอมเลยว่ามันยังอยู่แม่มันยังอยู่มันยังเป็นหัวอยู่ตรงนี้
แหลกหลายก็บ่ มันเข้า
มันหลายโพดแม่มันตำบ่ถือ พ่อบ่
แซ่บไปดอกจังได
ได้แล้ว ครับเราชิมหมัก
จ้ำ
นานนะครับสุดยอดบ่ห่วง เนี่ยนะครับอย่าไปกินหมูดิบด้วยครับ เดี๋ยวมันสิเป็น หมูกับงัวมันต่างกันนะโลกหมูในโลกลาย แต่นี่ก็จะเอาไปทอดนะครับ
ให้มันสุก
เอาไปทอดเอาไปหนึ่งได้นะครับพวกสมหนึ่งแซ่บๆตัว ใครไม่เคยหนึ่งก็ไปลองมาเนอะผมเฮ็ดมาหลายปีแล้วก็ไปต้มนะครับต้มใส่น้ำน้อยๆใส่ใบตองออกเลยได้ไม่ต้องเอาใบตองออก ต้มลงไปเลยในน้ำขึ้นมาขาวจนพุ้นนะครับ เฮ็ดเรื่อยตัวผม บางทีขี้ขลาดเขาใส่หงเขาเลย <laughs> เขาซุกกันไอ้ส้มกับซุกคือกัน <laughs> โอ้ขากหลายนะครับแบ่งคนผักแม่มักไปนะครับ เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้วครับเฮ็ดมาก็เอาไปไผซิมเขาก็ว่าแซ่บนะบอกว่า เดี๋ยวก็ส้มกินกับผม แต่มาทำผมว่าแซ่บนะครับแซ่บฝีมือบ่ตกนะครับ ใส่ได้นะครับการหมักส้มนะครับ แต่อันนี้บ่ท่านบ่ต้องเบิ่งนะครับนี่อันนี้ปลาแดกอันนี้ปลาแดกหมู แต่อันนี้จะเป็นส้มหมูเดี๋ยว
แม่แบบ ข้างแก
โอเคครับเรียบร้อยหน้าตาครับหน้าตาส้มนะครับ
ส้มละ
ส้มแล้วแล้วว่าไปกินได้
ว่า
<laughs> ยัง ยังได้ใส่ข้าวเหนียวอยู่
อันร้อนๆค่ะแดง
มันได้ใส่ข้าวเหนียวยามใดนี่ ใส่ข้าวเหนียวยามใด อ้าวนี่ครับ เอารำนะครับรำข้าว <coughs> ห้ำบ้านผมเอิ้นห้ำนะครับ หรือรำข้าวนะครับ มาหมักหมูไอ้หมักไอ้ปลาแดกหมูครับ ต่อนะครับนี่หมักเข้าไปครับ เอารำมาใส่นะครับขั้นตอนของปลาแดกคือขาดห้ำบ่ได้หรือรำนะครับรำข้าว นะครับ หรือห้ำบ้านคอยกันห้ำ นี่นะครับ วิธีการหมักมึงหน้าตาของเขาเจ้า อาจสิมืดแน่เพราะว่ามันบ่มีแสงมาได้เงินมันคือโทรศัพท์มันเปิดแฟลชได้ในถ่ายกล่องนะครับ โทรศัพท์เด็กหน่อยมันเล่นอยู่ <laughs> มองยาก มันตอนนี้บ่มีแฟลชนะครับกล้องโบราณสมัยเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับกล้องดิจิตอลโซนี่นะครับ เดี๋ยวจะไปตัดต่อนะครับ เข้าคอมอีกทีหนึ่งนะครับเนาะให้พี่น้องเฮาเบิ่งทางได้ก็ได้เพื่อใครอยากเฮ็ดนำนะครับ สอบถามกันมาได้ก็ได้ครับใต้ YouTube นะครับมักแล้วดมเบิ่งพร้อมเพียงใดหอมบ่มักให้มันเข้ากัน นี่ครับมักให้มันเข้ากับรำข้าวนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งกระสอบห้ำมา นี่ครับ ซื้อมาแต่ละลงสี5 บาท ลำเขาอะไร10 บาทแล้ววะ5 บาทบ่ได้หรอกแล้ววะ10 บาทสมัยนี้ราคาเงินบ่คือเก่าราคาเงินบ่คือเก่า สมัยก่อนก๋วยเตี๋ยวชามละ3 บาทก็กินได้ ชามละ5 บาทสมัย25 35ไปแล้วนะครับ นี่ครับหน้าตาของมันเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ อันนี้จะเอาใส่กระปุกนะครับ หรือถ้าไผสมัยก่อนจะมีไหหน่อย แต่สมมติว่าต้องใส่ไหหน่อยเราใส่กระปุกเลยนะฮะ
กระปุกหายไป
ใส่กระปุกนะครับ สามารถเก็บได้
อันนี้ชูรสใส่จักหน่อยมันจะสิแซ่บ
เก็บไปกินได้นานนะชูรสใส่น้อยแล้วว่าขาดบ่ได้ตัวนี้ <laughs> บ่ได้ครับ ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ส้มหมูสับสนไม่ต้องสับสนนะครับ ฟังไปเรื่อยๆ
นั่นเดี๋ยวพ่อ ใส่ก็แม่
โอเคแล้วก็คั่นนะครับคั่นเข้ากันเอาใส่กระปุกเลยก็ได้ไหมคันที่พร้อมคันพร้อมก็มาใส่เลย
ใส่แล้วบ่มันสิใส่กระปุกบ่
แต่ว่าตัวนี้ต้องรอห่อเดี๋ยวจะมาถ่ายใหม่กลับมาจากปลูกกล้วยก่อน นะครับนี่ปลาแดกหมูเฮาก็มาใส่ กระปุกเรียบร้อยนะครับปิดฝาให้แน่นๆนะครับอย่าให้มีหยังเข้าไปนะครับ ปิดฝาแน่นๆแล้วก็ค่อยนะครับ
ต้องแบบล้าง
เอาไว้แต่กินนะครับเอาไว้แต่กินในโดนๆนะครับคือปลาแดกเฮาเนี่ยข้ามปีครับหยังก็ได้ครับนะครับโอเคครับนี่คือ ปลาแดกหมูนะครับมื้อเฮ็ด2คลิปในเวลาเดียวนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งคุ้มๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ บ่เคยเห็นนะครับอ้าวทีนี้ก็สิพา มาเบิ่งนะครับแม่เรา
ตองอันนั้น
ห่
จะจ้า
อส้มนะครับ ใบตองเนี่ยครับเสร็จให้สะอาดก่อนนะครับ เสร็จให้สะอาดเรียบร้อย ตอนนี้เราก็คั่นอยู่ตอนนี้คั่นส้มคนยัง ให้เข้ากันมากที่สุดนะครับ นะครับเบิ่ง ในการมืดนะครับเพราะว่าส่วนนี้มันช่วงค่ำนะครับนะเปิดไฟเรียบร้อยนะครับ นะครับแล้วก็ตั้งแล้วก็ห่อนะครับเนี่ยเขามาไกลๆนะครับ ห่อตามต้องการเลยนะครับแต่คันท้องตลาดนี่นิดเดียว
นี่เอากินเอา
นิดเดียวพอยัง นิดเดียวเพราะว่า
เฮ็ดกินมันก็เอาตรงอะไร
เอาเฮ็ดกินเองอะต้องได้หลายนะครับ แต่ว่าในตลาดนี่ ห่อบักใหญ่คือกันแต่ว่าเอาออกมามีแต่ใบตอง
ไม่แต่พักไว้ต้องไงวะติ
ใบตองเอเหล่นะครับสงสัยสิใบตองที่บ้านเพิ่นสิหลายเพิ่นเลยใส่หลาย หัดย่างเข้าไป นี่แหละครับ หมูล้วนๆนะครับนี่ เอามานี่มั้ย นั่นแหละมาเบิ่งใกล้ๆมานี่นี่แหละ ห่อบ่สวยแต่
มองสวย
ของในแซ่บนะครับ
ข้าวเฮ็ด
ฝ้าวเฮ็ดนะครับ <laughs> ฝ้าวไปนะครับ
ข้าวไป
เอาที่มาสุดท้าย
ห่อบ่งามสร้างมัน
นะครับ นะครับ ครับก็เป็นการเฮ็ดส้มนะครับส้มหมูนะครับหรือแหนมหมูนะครับแล้วก็เฮ็ดปลาแดกหมูนะครับสองอย่างในคลิปเดียวนะครับ ขั้นตอนการเฮ็ดกับบ่ยากนะครับอยู่ที่ฝีมือนำนะครับมา เบิ่งต่อครับนี่2ห่อแล้วครับ2ห่อแล้วนะครับ นี่นะครับห่อไปเรื่อยห่อจนหมดห่อจนเบิดนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับห่อจนให้หมดเลยนะครับ นะครับได้มา3ห่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขั้นตอนการเฮ็ดก็บ่มีหยังยุ่งยากนะครับก็ ตัดคลิปไปแค่นี้นะครับเด้อเดี๋ยวมาส้ม3นี่ก่อนเพราะว่าแมวจะห่อไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเฮ็ดแนวใหม่ก่อนครับ นี่นะครับหน้าตาของเขานะครับหน้าตาห่อส้มนะครับ นี่ครับเป็นไก่นะครับ นี่นะครับมีหนังหมูน้ำมีหมูน้ำ นะครับขั้นตอนการเฮ็ดก็บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นนะครับเนาะโอเคครับบ๊ายบายนะครับเดี๋ยว อย่าลืมชมกันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับครับผม ครับบ๊ายบายครับ
บ้านไหน
ครับผม